Can we be your
LAZ1
สวัสดีครับพวกเรา
LAZ1 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว Mellow POP ทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 ชาว Mellow POP ทุกคนครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเริ่มเกมเลยนะคะ
ครับ
ข้อแรก สิ่งที่อยู่ในบ้านสามพยางค์เริ่มจากต้าห์อู๋อ่ะ
ไม้ถูพื้น
เครื่องดูดฝุ่น
ไม้กวาดบ้าน
ได้เริ่ม
แปรงสีฟัน
เออ
ที่ดูดซ่วม
เอ้ย
ต้าห์อู๋ก่อนสิ
เออ
วนสิ
ที่กวาดพื้น
เออ
ไมโครเวฟ
เออ
อะไรอ่ะ ที่เช็ดรถ
สิ่งล้างจาน
ตู้ซักผ้า
เออ
ถังขยะ
เออ
ผ้าเช็ดตัว
เออ
ผ้าเช็ดพื้น
เออ
ตู้เสื้อผ้า
เออ
ผ้าเช็ดหน้า
เออ
ครีมทาหน้า
เออ
ตะกร้าผ้า
ตู้รองเท้า
ครีมกันแดด
เออ
ตู้เสื้อแม่
อะไรอ่ะมันไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าตรงไหน
เอ้าตู้เสื้อแม่อ่ะ
โอเค
เออ
slipper
ยาทาสิว
โต๊ะทำงาน
แผ่นรองเมาส์
เออ
ยาลดกรด
ยาทาฝ้า
คอมพิวเตอร์
หนึ่ง สอง สาม
รถกระบะ ผมไม่
ทำไมผิดก็ว่าอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านรถกระบะ
มันแค่ไม่
อ๋อไม่ได้
ใช่
ไปต่อไหมครับ
อ่ะต่อข้อต่อไปข้อต่อไป
เอาไปต่อไป
ชื่อศิลปินเป็นวงหรือเดี่ยวในประเทศนอกประเทศก็ได้สองพยางค์เริ่มจาก เป็นต่อ
DY
ไดมอนด์
ชื่อศิลปินไง
LAZ1
เออ
ต้าห์อู๋
เป็นต่อ
เจลเลอร์
เออ
ออฟโรด
เออ
โรด
แอตลาส
พ็อกซี่
ซีเค
โลโก้
คุณ
เออ
แบ็คพิง
ดีไหม
ใคร
ใคร
ดีมาก็ไดมอนด์ไง
ไปต่อไหมครับ
แต่ว่าผิดสอง ข้อต่อไป
ไม่รู้จะตอบไงดีอ่ะ
เมนูอาหาร เริ่มจากไดมอนด์
กี่พยางค์ครับ
สี่พยางค์
สี่พยางค์
ไก่คาราเกะ
เออ
ข้าวหน้าเนื้อ
สี่พยางค์เหรอ
สี่พยางค์ใช่ไหม
เออ
อ่ะ ข้าวไข่ข้นกุ้ง
เออ
ข้าวผัดกระเพรา
เฮ้อ
ข้าวมันไก่ทอด
เออข้าวหน้าหมูทอด
เออ
ข้าวมันไก่ต้ม
กระเพราหมูสับ
ข้าวผัดกระเทียม
เออ
ข้าวไก่
เกิน
ข้าว เอ็นไก่ข้อทอด
อะไรใช่หรอ
เอ็นข้อไก่ทอด
เอ็นข้อไก่ทอด
Okay.
เดี๋ยวอย่าทำให้ขำคิดอยู่
ข้าว ไม่ใช่ไข่เจียวหมูสับอ่ะ
เออ
ต้มแซ่บหมูตุ๋น
เออ
ตำปูปลาร้า
เออไก่บ้านย่างเกลือ
โอ้โหไก่บ้านย่างเกลือ
เล้งกระดูกอ่อนเล้งกระดูกใช่
ข้าวผัดพริกแกง
ทาโกยากิ
ตำปูปลาร้า
ไปแล้ว
ตำไทยใส่พริก
ไม่เป็นไรพ่อ
ไม่เป็นไรเดมอน ไม่เป็นไรข้อที่สาม
ตำถั่วฝักยาว
พี่ว่ามันพยายามได้ดีแล้ว
มีทั้งหมดกี่ข้อแล้ว
เหลืออีกสองข้อ
ไม่ต้องแข่งกันแล้วป่ะ แต่ว่าแข่งเป็นอรรถรส
โอเค
โอเค ต่อไปสิ่งที่บ่งบอกความเป็นไทย สองพยางค์
สองพยางค์
เริ่มจากเจเลอร์
การไหว้
ดีนะ เออ ทหาร
ไปต่อ
ชุดไทย
ตำรวจ
ลำไทย
เออ ดี มวยไทย
เออ
แล้วในหัว
ทำไม
ลูกรัง
มัน on air ได้ไหมเนี่ย
รอได้
เอาไม่ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดก็มีจริง
ต่อ
รถยนต์
สายไฟ
รถยนต์มันบอกอะไรถึงประเทศไทย
รถเยอะ
สายไฟ
เสาไฟ
ต่อดิ ไปแล้ว
หัวเราะ
หนึ่ง สอง สามอ่ะเป็นต่อหนึ่งคะแนนไปข้อสุดท้าย
ครับข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนะคำอุทานที่พูดออกมาตอนตกใจ
กี่พยางค์ครับ
สองพยางค์เอาตะอู่ก่อน
โอ้ God
คุณพระ
เฮ้ย my god
อุตา
แม่เจ้า
สาว
บ้าเอ้ย
ไม่นะ
หนึ่ง สอง สามเวลา
อย่า
ทัน
อะไรนะ
God damn
โอเคจบแล้วแล้วก็ ตอนนี้คนแพ้แล้วก็คือ
ไม่ได้
นะ
ดีไหม
ดีไหมน้องดีไหม
ตัดออกดีมาตัดออก
No.
ตัดออก
สิ่งที่คนแพ้ต้องทำก็คือจะต้องทำหน้าตาน่ารักใส่กล้อง 30 วินาที
อุ้ยถนัดเลย
เอ้ย
30วิเลย
เองเบา
พี่จับเวลาให้มา มือถืออยู่ไหนนะ
เป็นงานสุด
เดี๋ยวนับเดี๋ยวกูนับเวลาให้
ไม่เดี๋ยวจับเวลาให้
ได้
มา
หนึ่งสองสาม
เอาน่ารักเลยสิเอาล่ะเออ
น่ารักยัง
เออ
น่ารักยังเนี่ย หมดสต็อกแล้ว เอาเชียร์น้ำตาเชียร์น้ำตา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วมันเล่นอยู่
เร็วเร็ว
รอยัง
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
มันยังอยู่11วิอยู่วะ
ใจเย็นๆไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เวลามันผ่านไปไวไง
น่ารักบอกให้ทำน่ารักไม่ใช่หล่อเท่
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
เออ
16
16แล้ว
เออ
เฮ้ย19อ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว10 วิสุดท้าย
หนึ่งเฮ้ย
เดี๋ยวดึงแก้มด้วยดึงแก้มด้วย
แก้วแก้วเออ
สองนิ้วด้วยสองนิ้วด้วยจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
ไม่น่าแล้วนะ
ทำท่าเมี้ยวเร็ว ไดมอนด์เมี้ยว
อ่ะหนึ่งสองสามฝากเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเรา 5 คนด้วยนะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า
อุ้ยคุณพระ Oh my god
จากละคร
พระนคร2410
ไปฟังกันเยอะๆนะครับ
ครับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานอื่นๆของพวกเรา LAZ1 ด้วยนะ
ครับผมสามารถฟังได้ที่วัน31เลยนะครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ LAZ1 Official นะครับ
ครับผมเจอกันครับปาร์ตี้
เจอกันครับ
ปาร์ตี้
ยิ่งเจอยิ่งใช่ยิ่งใกล้ยิ่งชอบขอมอบตัวเลยก็แล้วกันคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วจะเก็บทรงก็คงไม่ทันละโดนใจจนเจ็บไปหมดแล้วคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชัก ใจผมก็รักแต่คุณ